ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอนาสารนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีตำบลทุ่งเตาใหญ่
ใหม่
ทุ่งเตาใหม่นะครับทุ่งเตาใหม่วันนี้เราอยู่กับพี่อีทนะครับพี่อีทซึ่งเป็นแฟนของคุณมาร์คนะคุณมาร์คเป็นเจ้าของสวนนี้เลย
หนูชื่ออีทค่ะ
ออก อ่า
ค่ะ
มาจากไหนทำอาชีพอะไรเดิมอยู่แล้ว
มาจากจันทบุรีค่ะ สามีพามาอยู่ภาคใต้
อ่า
ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อนี่นี่คืออยู่จากจันทบุรีเลยมาอยู่ที่นี่เลย
ใช่
อยู่อยู่นานมากนะฮะบ้านนาสารอยู่มายี่สิบปีแล้วกลายเป็นคนสุราษฎร์ไปแล้ว
เออ อยู่ อยู่ อยู่ตรงนี้ไม่ ไม่นานค่ะ แต่อยู่ขนอมนานกว่า
อ๋ออยู่ขนอมนานกว่า
ส่วน ส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ได้มาอยู่ค่ะ อยู่แต่พี่สาวกับน้องชาย
อ๋อครับผมมีคนดูแลให้
มีคนดูแลกับพี่สาว
มีคนดูแลให้
แล้วก็น้องชายดูแล
ตัวนี้ปลูกมานานหรือยังครับ
ปี สี่ เดือนใช่ไหมเมื่อกี้ <chuckles> ปี
ใช่ใช่สิบเจ็ดพฤศ
ปี
ปีสี่เดือน
จิกา
หนึ่งปีสี่เดือนนะครับหนึ่งปีสี่เดือนท่านดูครับท่านท่านผู้ชมลองดูว่าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก
สอง
เกือบสองนิ้วนะครับ นิ้วครึ่งสองนิ้วนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนะฮะถือว่าการเจริญเติบโตนี่ตามมาตรฐานจริงๆแล้วความสูงครับความสูงนี่อยู่ที่สักประมาณ สี่ห้า เมตร
ครับได้
สี่ห้า เมตรเลยนะครับก็ถือว่าสูงพอสมควรนะอันนี้สวยงามมากแล้วท่านลองดูครับปลูกเป็นทิวเป็นแถวเลยลองลองดูตรงนี้นะฮะ โอ้สวยครับ ตัวนี้นะครับดูแลอย่างดีมากเราสังเกตนะครับสังเกตดีๆนะว่าเราเราพาไปดูทุกที่ในประเทศไทยพาไปดูสวนแปลงปลูกไม้พยุงฮวงหัวลี่เนี่ยทั่วทั้งประเทศไทยทุกๆจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็พาไปดูหลายๆที่นะฮะหลายๆอำเภอเลยท่าฉางวิภาวดีนะครับอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ตัวนี้พุนพิน
คุณพิน ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้อ๋อเกาะสมุยด้วย เกาะสมุยเราพาไปดูเมื่อวานเมื่อวานนี้ไปที่เกาะสมุยนะครับไปดูว่าพื้นที่นะครับพื้นที่แปลงละหนึ่งร้อยล้านบาท มูลค่าของที่ดินนะฮะสามสิบไร่ที่ดินนะครับร้อยล้านบาทนะ
ด้วยแล้ว
ไร่ละสามล้านกว่า
อ่า
ก็ร้อยกว่าล้าน
อ่า
คราวนี้ร้อยกว่าล้านเนี่ยเขาบอกว่าปลูกมะพร้าวไม่คุ้มละ
ไม่คุ้ม
ปลูกมะพร้าวไม่คุ้มปลูกยางพาราไม่คุ้มปลูกปาล์มน้ำมันไม่คุ้ม
ทำรีสอร์ทก็ไม่น่าคุ้มแล้ว
สรุปแล้วปลูกตัวไหนถึงจะคุ้มนะฮะก็มีตัวนี้ครับเท่านั้นเลยท่านบอกเลยว่าไปศึกษามาหมดละประเภทเรื่องไม้ ในเกาะสมุยนะเพราะเกาะสมุยที่ดินแพงมาก
ครับ ใช่
ไม่รู้จะปลูกอะไรถึงจะคุ้มมีอย่างเดียวครับคำตอบคำตอบเดียวคือไม้ฮวงหัวลี่เพราะว่าตัวนี้นะครับในตลาดจีนเนี่ย มูลค่าอยู่ที่ต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อต้นนะในตลาดจีนแต่ถ้าในเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยก็จะอยู่ที่ประมาณต้นละ หนึ่งหมื่น ขั้นต่ำนะครับต่ำสุดเลยต้นละหมื่นเราตีต่ำๆเลยต้นละหมื่นถ้าต้นละหมื่นเนี่ยคุณพี่ปลูกไปกี่ต้นครับที่นี่
พันสามร้อยห้าสิบเก้าต้นตามใน list ที่
ใช่ไหม
list ไว้
<chuckles>
พันสามนะครับถ้าพันสาม
คนปลูกไม่รู้เรื่อง
เราเราคิดเราคิดราคาต่ำๆครับคิดราคาต่ำๆเลยในเมืองไทยเนี่ยสมมุติปลูกสิบปีผ่านไปแล้วในเมืองจีนเนี่ยต้นละห้าหมื่นถึงแสนแต่ถ้าในเมืองไทยเราคิดถ้าสมมุติว่าต้นละหนึ่งหมื่น
เจ้าของไม่รู้ ตัวแทนตัวแทน list ไว้ให้
หนึ่งหมื่นก็จะเป็นเงินอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ต้นนะฮะเป็นเงินอยู่สิบสามล้านบาท
อ๋อ
สิบสามล้านบาทเนี่ยในพื้นที่หกไร่ประมาณนี้ผมว่าโอเคนะในสิบปีผ่านไปนี่เงินสิบสามล้านอยู่ตรงนี้ละ อันนี้คือราคาขั้นต่ำนะแต่ถ้าสมมุติว่าราคาณสิบปีข้างหน้านะครับมันอยู่ที่ สองหมื่น บาท ต้นละ สองหมื่น ถ้าเป็นสองละหมื่น สองหมื่น บาทก็ตกยี่สิบหกล้าน ยี่สิบหกล้านในพื้นที่หกไร่ตรงนี้แล้วถ้าสมมุติว่าอยู่ในเกาะอ่าอยู่ในเกาะสมุยที่บอกว่าที่ดินแพงๆ
ครับ
เขาก็ปลูกไปเยอะนะครับปลูกไปเยอะถ้าปลูกหลายพันต้นเนี่ยประมาณถ้าปลูกเต็มๆเลยก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ต้น สามพัน ต้น สามพัน ต้นก็สามสิบล้านนะสามสิบล้านบาทสามสิบล้านบาทเนี่ยถ้าสมมติต้นละ สองหมื่น อันนี้คือต้นละหมื่นนะ
ครับ
แต่ถ้าราคาจริงมันตกที่ต้นละ สองหมื่น บาทในอนาคตเนี่ย
ครับ
สองหมื่น บาทก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบล้าน
สิบล้าน
ก็ ถือว่ามันคุ้มค่าในที่ดินผืนนั้นเพราะอย่างปลูกมะพร้าวปลูกให้ตายยังไงก็ไม่ถึงสิบล้านบาท
ใช่
ปลูกให้ตายก็ไม่ถึงสิบล้านบาทเอาจริงๆนะครับอันนี้คือเราต้องพูดความจริงกันว่าอันนี้เป็นแนวคิดนะครับผมไม่ได้คิดเองแนวคิดของเกษตรกรที่นู่นนะฮะที่เขาปลูกที่จริงท่านก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรท่านเป็นนักลงทุน
อืม
แต่คราวนี้นักลงทุนซื้อที่ดินไว้จะซื้อให้มันเปล่าประโยชน์แล้วปลูกมะพร้าวมันก็ไม่คุ้ม
ใช่ไม่คุ้ม
จะปลูกยางพารามันก็ไม่คุ้มจะปลูกปาล์มน้ำมันมันก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นนี่ผมมองนะครับผมผมชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า นี่ขนาดว่าเป็นเจ้าของเจ้าของที่ที่มีราคาแพงมูลค่าสูงเขายังคิดแบบนี้ แล้วเราล่ะ เขาจะปลูกในที่ดินแพงขนาดไหนก็แล้วแต่แต่มูลค่าของไอ้ต้นต้นไม้ฮวงหัวลี่เท่ากัน ที่ดินเราอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ไล่ไล่แล้วไม่ถึงแสนก็ไม่เป็นไรแต่รู้ไหมว่าผลผลตอบแทนน่ะมันได้เยอะนะฮะคุ้มค่าขนาดคนที่ที่ดินแพงๆเขายังปลูกเลยเพราะฉะนั้นฝากนะครับเกษตรกรทางบ้านเนี่ยท่านควรคิดนะฮะคิดจาก เราถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงนะครับที่เรามาวันนี้เรามาทุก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 วันนี้ทุกจังหวัดที่เราไป เราไปภาคอีสานเนี่ยสิบเก้าจังหวัดไปครบหมดเลยฮะไปครบหมดเลยเราแต่ละจังหวัดไปหลายสวนด้วยอย่างอย่างที่สุราษฎร์เนี่ยรู้สึกว่าไม่ต่ำกว่า หกสวนแล้วมั้ง
<laughs> มา
ไม่ต่ำกว่าหกสวนหกที่หกหกหกที่นะครับห้าอำเภอเราไปมาหมดแล้ว
หมื่นกว่าต้น
แล้วยังมีอีกเยอะนะครับที่เรายังไม่ได้ไปในสุราษฎร์เนี่ยสุราษฎร์ที่จริงแล้วดีไม่ดีนะปลูกทุกอำเภอด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเราก็ตามตามไปดูเกษตรกรได้ไม่หมด ก็เป็นตัวอย่างถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าอย่างน้อยๆนะครับบริษัทหงมู่เนี่ยเราส่งเสริมให้ปลูก เราเป็นคนส่งเสริมให้เกษตรกรไทยทั่วทั้งประเทศไทยปลูกเพราะฉะนั้นปลูกแล้วปุ๊บถ้าปลูกแล้วไม่ได้ผลจะปลูกทำไมนะปลูกแล้วต้องได้ผลถ้าจะได้ผลได้ยังไงถ้าเราไม่มาดูนะเราต้องมาดูแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาติดตามว่าของเกษตรกรแต่ละแต่ละคนแต่ละท้องที่เนี่ยปลูกแล้วมันโตไหมปลูกแล้วมันมีปัญหาอะไรมีแมลงเจาะไหมมีนู่นนี่นั่นเราจะต้องมาแนะนำนะครับอันนี้คือพี่ใหญ่นะฮะพี่ใหญ่นี่พี่ใหญ่นี่เป็นผู้จัดการศูนย์คลองสิบสามนะครับคลองสิบสามที่ปทุมธานีนะแต่ว่าท่านก็เป็นคนสุราษฎร์เลย เป็นคนสุราษฎร์พูดพูดภาษาใต้เลยครับเต็มเต็มเลยท่านก็จะสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกทางภาคใต้ได้ดีกว่านะฮะดีกว่าก็ให้ให้พี่ใหญ่เป็นคนประสานงานที่ดูตามแถวนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเช่นกันนะครับก็ฝากพี่ใหญ่ดูทั้งโซนภาคใต้ทั้งหมดเนี่ย
คนไชยาเลย พูดใต้เลย ครับน้อง
ภาคกลางด้วยอ่าอย่างนี้นะครับก็
อยู่ที่ศูนย์ของฝรั่งนะ ของสมาชิก
ถือว่าเป็นอ่า
เนี่ยฟังฟังเสียงได้ยิน
ถือถือว่าเป็น มิติใหม่นะครับของการทำการเกษตร
คุณโต้ง อ่าครับ
ทุกวันนี้นะครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่โทรศัพท์นะ
เรา เราปลูกไปแล้วต้องได้ผลนะฮะเราปลูกไปแล้วคนที่ส่งเสริมก็ต้องกลับมาดูด้วยทั้งในเรื่องของการปลูกได้ผลไหมแล้วก็เรื่องของการตลาดด้วยการตลาดนะครับการที่เราจะไปคุยกับจีนเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเกษตรกรที่เราดูแลอยู่เนี่ยทั้งประเทศไทยเราดูแลมีกี่ท่านมีกี่คน ใครบ้างอยู่ที่ไหนชื่อที่อยู่เบอร์โทรจำนวนต้นสำคัญมากนะครับที่เราส่งเสริมไปเราเก็บไว้หมดสาระ คือพวกนี้นะครับเก็บไว้เป็นข้อมูลข้อมูลสำหรับการที่จะไป ติดต่อเรื่องของตลาดไปต่อรองราคาเขาถ้าไม่งั้นเรากดเขากดราคาต่ำๆได้ และเราก็ต้องรู้ก่อนเกษตรกรเราอยู่ที่ไหนบ้างปลูกไปกี่ต้นบ้างแล้วมีต้นที่ใกล้จะได้ตัดกี่ต้น ที่ตัดกี่ต้นแล้วถ้าใครอยากคุยกับเราอย่างสมมตินายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่แห่งจีนนะเกาะไหหลำนายกสมาคมเฟอร์นิเจอร์แห่งเซี่ยงไฮ้แห่งนู่นนี่นั่นเราพยายามติดต่อไว้หมดแล้วนะครับก็คืออ่าก่อนอื่นนะครับเขาก็ถามเราเหมือนกันมีของหรือยัง ปลูกกันหรือยัง จะไปติดต่อเขาเนี่ยเขาก็ถามเหมือนกันนะว่าคุณปลูกไปกี่ต้นถ้าสมมุติผมบอกว่าเกษตรกรทั้งประเทศไทยเนี่ยผมส่งส่งเสริมให้ปลูกสองล้านต้นละ
อ่า
เวลาคุยมันคุยง่าย
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าคุณปลูกกันหรือยังก็คิดว่ากำลังจะปลูก เขาคงไม่คุยด้วยกับคุณนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเสียเวลาครับนักธุรกิจขนาดเมืองจีนเนี่ยนะนักธุรกิจเวลาเขาคุยกันเป็นนาทีเป็นชั่วโมงนะเขาจะเสียเวลามาคุยกับคุณห้านาทีเนี่ยถือว่าเสียมากเลยแต่ถ้า
เสียเวลา ครับ
ถ้าเรามีอยู่สองสามล้านต้นเรามีสิบล้านต้นในเมืองไทยเราไปคุยกับเขาสิบล้านต้นคุณจะคุยกับผมไหมเขาบินตามมาถึงเมืองไทยเลยบินมาดูด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนนะครับเกษตรกรไทยทุกวันนี้นะครับเราเราต้องร่วมมือกันเขาเรียกว่า
นะ บินมาถึงที่
business partner ผมไม่อยากให้เป็นแบบ contract farming contract farming มันเหมือนกับเหมือนกับ เหมือนกับเกษตรกรเนี่ยเป็นเบี้ยล่างให้บริษัทบริษัทก็คือทำสัญญากัน ทำสัญญากันว่าคุณต้องขายให้ผมในราคาเท่านี้นะ แล้วรับซื้อแน่นอนราคาเท่านี้เท่านี้คือราคามันถูกตั้งแต่แรกละแต่ของเราไม่นะครับของเรานี่เขาเรียกว่า business partner คือผู้ช่วยทางธุรกิจ คนร่วมธุรกิจกันธุรกิจไม้ฮวงหัวลี่มีตั้งแต่ปลูกไปจนถึงขั้นขายถึงขั้นแปรรูปอะไรทุกอย่างคราวนี้ เราไม่ได้ทำสัญญาเรารับซื้อขั้นต่ำแค่นั้นเองแต่เราไม่ได้ทำสัญญาว่าจำเป็นจะต้องคุณต้องขายให้ผมนะ
อืม
อันนั้นคือ contract farming ผมว่าแบบนั้นมันจะเอาเปรียบเกษตรกรนิดนึงสมมุติว่า ถ้าราคาในตลาดมันสูงคือรู้อยู่แล้วว่าไม้ชนิดมันแพง
ใช่
มันสูงไปเยอะขนาดไหนเกษตรกรจำเป็นนะถ้าเซ็นสัญญาแล้วจำเป็นต้องขายในราคานั้น
ใช่
แต่แต่ของเราไม่นะครับของเราโตไปด้วยกันก็คือว่าถ้าสมมติราคามันอยู่ที่ ต้นละสามหมื่นเราก็ซื้อสามหมื่น
ครับ
ต้นละสองหมื่นก็ซื้อสองหมื่นต้นละห้าหมื่นก็ซื้อห้าหมื่นไปเลยตามนั้นแล้วเงินเอาจากไหนมาซื้อผมไม่ได้ซื้อเองนะครับเงินมาจากคนจีนหมายถึงเราต้องไปทำสัญญาคู่คนจีนที่แน่ๆเรามีสารระบบมีข้อมูลว่าใครปลูกที่ไหนบ้าง
ใช่
ถ้าคุณไม่อยากคุยกับผมผมก็ไปคุยกับบริษัทอื่น
อ่า
มีเยอะแยะหลายบริษัทที่อยากคุยกับผมเพราะผมรู้นี่ว่าผมชี้เป้าได้ว่าตรงนี้อะไรยังไง
ใช่
คุณไปคุยกับคนที่มีอยู่พันสองพันต้นเสียเวลา
เสียเวลา
คุณคุยกับผมที่มีอยู่สิบล้านต้นดีกว่า
อืม
มันจบ
ใช่
แล้วแบบนี้นะครับแนวความคิดแบบนี้นะครับเราเป็นเกษตรกรเราไม่ต้องไป อ่าไม่ต้องไปรอภาครัฐเราไม่ต้องไปรอหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เราไม่ต้องไปรอบริษัทยักษ์ใหญ่ให้มาเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่มาคือบริษัทก็คือจะคิดเอากำไรอย่างเดียวอะ
ครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่เข้ามาเข้ามาทำ contract farming ก็คือจับคุณเซ็นสัญญา
อืม
ราคาสมมติเขาซื้ออ่ะต้นละ ห้าพัน นะคุณต้องขาย ห้าพัน นะ
อ่า
สมมติราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น คุณก็ต้องขาย ห้าพัน อยู่ดี
ได้เป็นการผูกขาดใช่เป็นการผูกขาด
ถ้าไม่งั้นเขาก็ฟ้อง ใช่ไหมฮะ แบบนี้มันผูกขาดนะครับแต่ว่าของเราไม่ได้ผูกขาดนะ
ใช่
ผมถึงถามว่าคุณดุษฎีคุณดุษฎีเนี่ยในในฐานะที่คุณดุษฎีรู้จักหงมู่มานาน
นานมาก
รู้จักหงมู่ศึกษาเรื่องหงมู่แล้วส่งเสริมนะครับเป็นเป็นคนที่ส่งเสริมในที่นี้เลยในภาคใต้นี่เลย
สามปีแล้ว ครับ ครับในสุราษฎร์ครับ
หลายๆจังหวัดเลย ภูมิภาคนี่เลยคุณดุษฎีมีความมั่นใจไหมกับหงมู่
โอ้มั่นใจเกินร้อยครับพูดพูดแบบชัดๆเลย
ในเรื่องในเรื่องอุดมการณ์ในเรื่องอะไรนะ
พูดแบบชัดๆเลยว่าจากการที่คุณโต้งเผยแพร่ YouTube ออกมา
ครับ
ตามที่ผมศึกษามาก่อนสามปีนะ
ครับ ครับ
สามปีแล้วจนถึงวันนี้
ครับผม
ผมมั่นใจเกินร้อย
จนวันนี้ยังมั่นใจอยู่
มั่นใจแล้วก็ได้แนะนำเนี่ยให้คุณอีทปลูกเนี่ยเท่าที่เห็นกันนะ
ครับ ครับ
สิบเจ็ดพฤศจิกาผมยังจำได้เลยว่า
ครับผม
เป็นวันที่นำต้นกล้ามาให้เขาปลูก
เปลี่ยนเปลี่ยนจากต้นยางเป็นต้น
เป็นต้นกล้า
เปลี่ยนจากต้นยางมาต้นนี้เลย
ต้นยางล้มยาง
ใช่ใช่
ครับ
หมดครับ
ล้มยางหมดเลย
ยางอายุเท่าไหร่รู้ไหมหกปีแล้วกำลังจะกรีดได้ปีปีหน้าแล้ว
ครับผม โอ้ยางหกปีใกล้จะกรีด
อ่าใช่กรีดแล้ว
แต่แต่ดูแต่ดูแล้วมัน
ซื้อซื้ออุปกรณ์ ซื้อ
ล้มยาง
มัน
อุปกรณ์กรีดด้วย
มีการกรีดบางต้นแล้วด้วย
อุปกรณ์กรีด <coughs> ซื้ออุปกรณ์กรีดมาทุกอย่างเลยถ้วยลวด
บางส่วนแล้ว อ่า มีพร้อมหมด
คือยอมทิ้งอุปกรณ์เลย
ยอมทิ้งเลย แล้วก็ล้มยางเลย
ทำไมครับอ่ะมันมีเหตุผลเหตุผลว่าคืออะไรอ่ะ
จริงๆมาแกเป็นเป็น หัวนักธุรกิจ
หัวก้าวหน้า
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งคือแกรักต้นไม้
มาก
ครับ
อืม
แกไม่ต้องการใช้สารเคมีกับต้นไม้
อืม
ครับผม
ค่ะแกก็แล้วก็พี่ดุษฎีใช่
แล้วแกก็ศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้มาด้วยแล้ว
คือก็ไม่ใช่อยู่ๆมาเขามาทำเลย
พอมาเจอผม
ไม่ไม่
เขาก็ต้องมาศึกษาก่อน
ใช่มาเจอผมเกิดความมั่นใจเต็มร้อยเลย
ใช่ ใช่
ครับผม
แล้วก็สั่งลูกน้องและให้ผมช่วยประสานแมคโครมาล้มต้นยางให้แกเลยทันทีเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เพราะเดิมทีแกแกปลูก
แล้วก็นำต้น
เยี่ยม
ต้นไม้อยู่แล้วด้วย
มาปลูก
ครับ
ที่สวนที่ขนอมเราปลูกต้นไม้เอ่อ
อืม
สะเดาเทียมมะฮอกกานีแล้วก็
ครับ
ครับผม
เอ่อกฐินเทพา
ก็ก็ทำไม้ป่าอยู่แล้ว
ทำไม้
ใช่
นะครับทำไม้เศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ
ป่าอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ใช่
แต่ทีนี้ราคามันถูก
ตัวนี้ ราคามันถูกนะตัวนั้นเคยทำมาละ
<coughs> ไอ้นี่ราคาแพง <laughs>
ราคามันถูกก็เราไปที่เราไปที่จังหวัด กระบี่ใช่ไหมตอนนั้น กระบี่ที่น้องน้องอะไรนะที่บอกว่าปลูกไม้สะเดาเทียมอ่ะ
อืม
ปลูกมายี่สิบ ยี่สิบห้าปีนะครับสุดท้ายได้ต้นเท่าไหร่ไม่ได้เท่าไหร่เลยครับต้นละไม่กี่ไม่กี่ตังค์ไม่กี่พัน
อืม
คือปลูกมายี่สิบห้าปีได้ต้นละประมาณสักพันสองพัน
ได้หลักพัน อืม
ต้นขนาดนี้ขายพันสองพัน
อืมไม่ไหว
ถ้าถามว่าทำไมทำไมต้องขาย เขาบอกว่า มันคือมันโตได้ขนาดนี้แล้ว
อ่า
มันจำเป็นต้องขายแล้วเพราะว่าเขาจะใช้พื้นที่ทำอย่างอื่น
ใช่ อืม
พอเวลาขายปุ๊บเขามาซื้อก็กดราคาเลย
อืม
อยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันอยู่ตั้งแต่แรกนะครับอยู่ที่ตลาดสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างอยู่ที่ตลาดสุดท้ายตายที่ตลาดคุณคุณจะปลูกไม้อะไรก็แล้วแต่คุณต้องศึกษาตลาดก่อนไม่ใช่ว่าปลูกเรียบร้อยค่อยไปหาตลาด
ใช่
คุณต้องหาตลาดก่อนปลูกเลยว่าตัวไหนมันแพงตัวไหนมันมีอนาคตตัวไหนมันดีคล้ายๆนักลงทุนคุณมาร์กเนี่ย ท่านมองแล้วว่า
เป็นหัวก้าวหน้ามาก
คือ ยอมยอมทิ้งตรงนี้ดีกว่าที่จะไป ต้องเสียเวลากับตัวนี้อีกตั้งไม่รู้กี่ปี
ใช่
เสียเวลาวนไปวนมาแต่ถามว่าสุดท้ายปลายทางสิบปีผ่านไป กำไรมันได้สักเท่าไหร่กัน
ใช่
ก็ไม่สามารถจะเก็บเงินได้หลายล้านอะกำไรอะ
อืม อืม
เพราะว่า อ่าอย่างอย่างของผมนะผมยกตัวอย่างของผมเนี่ยผมมีสวนยางนะครับ ท่านคุณพ่อผมมีสวนยางสี่สิบไร่
อืม อืม
แบ่งครึ่งกัน
ครับ
แบ่งครึ่งกันแต่สุดท้ายมาปุ๊บ คนงานเขาบอกว่ามันได้แค่นี้มันได้เท่าไหร่สามเดือนผ่านไปสี่เดือนผ่านไปได้หมื่นหนึ่ง
อ่า
สามเดือนได้หมื่นหนึ่ง
ก็ไม่
หมื่นบาทเอาเงินหมื่นบาทมาให้เราแล้วพ่อผมก็ไปซื้อปุ๋ยมาลงยางตรงนี้
ขาดทุน
สุดท้าย หมื่นหนึ่งที่เขาแบ่งให้เราเนี่ยแล้วแต่เขาจะให้
ไม่ไม่เหลืออะไร
ไม่เหลือ
แล้วเราซื้อปุ๋ยมาลงยางแล้วสุดท้ายอีกสามเดือนข้างหน้าเขาเอาตังค์หมื่นหนึ่งมาให้เรา
เออ ขาดทุน อ่า
แล้วเราก็ซื้อปุ๋ยมาลง
อ่า
สุดท้ายพ่อผมไม่ได้อะไรเลยจากพื้นที่สี่สิบไร่แล้วอยู่แบบนั้นมายี่สิบห้าปีมาละ
โอ้โห เสียเวลา
ตอนนี้ยางยี่สิบห้าปีผมก็เลยบอกคุณพ่อ
อ่า
ล้มไม่มีประโยชน์
ขาย ครับ
ขายรู้ไหมว่าขายขายไม้ได้อ่าสามแสนห้า
อ่า
ยังได้เงินเยอะกว่าที่ไอ้เขาแบ่งครึ่งให้เราอีก เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ราคาครับเมื่อก่อนมันอาจจะได้นะครับยางพาราแต่ตอนนี้ราคายางพารานี่ไม่มีครับมีแต่ทรงกับซุดอย่างเดียว
ครับ ใช่
เพราะว่าจีนปลูกเอง
ใช่
คุณดุษฎีต้องไปเหมือนผม
ใช่
ต้องไป
ไปล้มล้ม
จากภาคเหนือของไทยนะ
อ่า
ข้ามไปลาวนะครับข้ามไปลาวเนี่ย ไปถึงยูนานของจีนข้ามไปกวางซีกวางตุ้งผมไปมาเนี่ยสามสี่ห้ามณฑล
หมด
รู้ไหมว่า สองสามสามพันกิโลเมตร
อ่า
ซ้ายมือขวามือคือยางพาราหมด
ครับ
สองสามพันกิโลเมตรยาวกว่าประเทศไทยนะ
อืม นั่นดิ
ยาวกว่าตั้งแต่ใต้ไปถึงเหนือ
<laughs> เขาผลิตเองแล้วตอนนี้
ยางพาราซ้ายมือขวามือยางพาราทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณอย่าหวังเนี่ยว่ายางพาราวันหนึ่งมันจะขึ้นไม่มีทาง
อืม ไม่มีทางจีนมันผลิตเอง
ถามว่าจีนซื้อไหม ซื้อแต่ซื้อถูกเพราะเขามีเองไง
อืม
เขามีเองเขาไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นนะครับฝ่ายเกษตรกรไทยเราไม่ได้ว่า
อืม
ยางมันไม่ดีถึงขนาด <laughs> มันดีมัน
ผมทำมาสามสิบห้าปี
มันขายได้แต่แต่ตอนสำหรับตอนนี้คือมันคุ้มไหม
ใช่
เราต้องมาบวกลบนะครับว่ามันคุ้มไหมในเมื่อมันไม่คุ้มนะฮะปลูกทุเรียนตอนนี้ก็กำลังดังทุเรียนก็ดีนะครับทุกอย่างแต่ว่า ทุเรียนก็มีปัญหาความเสี่ยงเหมือนกันเช่นกันบางบางครั้งอาจจะล้นตลาดเพราะตอนนี้ทุกคนปลูกทุเรียนกันหมด
ใช่
ในประเทศไทย
ปลูกกันแห่กันปลูก
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับทุเรียนเนี่ยมันอาจจะเกิดโรคระบาดได้เพราะตอนนี้ใครก็ปลูก
ใช่
แล้วทุเรียนเนี่ยโรคมันเยอะ
อืม
ใช้ยาใช้สารเคมีไม่ต้องห่วงครับ
อืม
ประเภทอาจเจ้าของสวนไม่กล้ากิน อ้าวเอาเอาง่ายๆเลย
<laughs> ปลูกแล้วขาย
อันนี้คือเรื่องจริงนะลองถามคนใต้นะครับลองถามคนใต้ถามคนจันทบุรีก็ได้ว่า
ขายอย่างเดียว ใช่ใช่ใช่
เจ้าของสวนกล้ากินทุเรียนตัวเองไหม
ไม่กล้า
อืม
ใช่อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> บางทีขอโทษนะครับบางทีผมเป็นคนพูดตรงนะก็พูดตอนตรงๆนิดนึงเอาความจริงมาคุยกันแต่ตัวนี้มันไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรถามว่าตรงนี้อินทรีย์ทั้งหมด
อ่าฮะเอาความจริงมาพูดกัน ครับ
อินทรีย์ทั้งหมดค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ปุ๋ยยังใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลย
ก็ไม่ได้มีสารเคมีอันตรายแต่ถามว่ามันโตไหมมันโตนะ ตัวนี้มันขายเนื้อไม้นะครับมันไม่ได้ขายแบบกินเป็นอาหารนะมันก็ปลอดภัยนะครับสำหรับผู้ปลูกอ่าสำหรับผมผมมองว่านะเหนือกว่านั้นไม่ใช่ว่าปลูกได้ไหมปลูกได้อยู่ละ เหนือกว่านั้นก็คือมันแพงไหม ความคุ้มค่ามันมีไหมคุณมาร์คไปศึกษามาหมดแล้วล่ะ
ตลาดก็มี <laughs> พร้อม
คือตลาดมีหมดและแพงมากแพงขนาดไหนแพงที่สุดในประเทศจีน ไม่มีไม้ชนิดไหนแพงกว่าไม้ตัวนี้นะไม้ในประเทศจีนเนี่ยชาร์ตตารางราคามีเป็นพันๆชนิดแต่ตัวที่แพงอันดับหนึ่งของจีนเลยคือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นะครับตัวนี้คือไม้ที่แพงที่สุดเพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าไม้ที่แพงที่สุดที่นี่นะครับอำเภออะไรนะ
อำเภอบ้านนาสาร
อำเภอบ้านนาสารนะครับ
ตำบลทุ่งทุ่งเตาใหม่
ครับผมไม้ที่แพงที่สุดที่นี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยคือไม้ต้นนี้นะครับไม้ต้นนี้เพราะฉะนั้นท่านท่านปลูกตัวนี้ท่านให้ความมั่นใจได้เลยว่า ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยยังไงมันก็ขายได้ยังไงมีตลาดแน่นอนฝากนะครับฝากฝากพี่ใหญ่ดูแลทางนี้ด้วยแล้วฝากคุณดุษฎีด้วยนะครับคุณดุษฎีถ้าสมมติมีใครสนใจแถวเนี้ย
ครับยินดีครับ ครับ
ขอเบอร์โทรคุณดุษฎีหน่อย
เอ่อศูนย์แปดแปด แปดสองสี่เก้าหนึ่งห้าสาม ศูนย์แปดแปดแปดสองสี่เก้าหนึ่งห้าสามครับผมยินดีครับยินดีช่วยแนะนำกันยินดีประสานงานให้ระหว่างบริษัทนะฮะกับลูกกับสมาชิก
ก็ก็ ครับ ครับ
ทั้งหลายนี่ผมได้สมาชิกจากระนองมาอีกรายหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเมื่อกี้โทรเข้ามาผมบอกกำลังกำลังคุยกับคุณต้องอยู่
ครับ ก็ ถือถือว่าเป็นถือว่าเป็นกงจักรสำคัญนะฮะเป็นกงจักรสำคัญเพราะว่าเราทำร่วมกัน
แกก็ได้ยิน ครับ
เราทำร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันกับเกษตรกรผู้ปลูกด้วย
ครับ
คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้ปลูกแล้วประสบความสำเร็จ นะครับขึ้นทะเบียนถูกต้องมีใบทุกอย่างขึ้นทะเบียนถูกต้อง
ใบอนุญาต
ใบอนุญาตทุกอย่างขึ้นทะเบียนถูกต้องต้นกล้าทุกต้นต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรมาถึงจะส่งออกได้นะครับแล้วสุดท้ายคนที่รวบรวม ต้นไม้เพื่อที่จะส่งออกนอกเนี่ยคือคุณดุษฎี เพราะคุณดุษฎีอยู่ในพื้นที่แล้วเกษตรกรแถวนี้นะครับไม่ต้องห่วงคุณดุษฎีบ้านอยู่ที่นี่
ครับ ใช่ ผมไม่ไม่ไปไหน
บ้านอยู่ที่สุราษฎร์ครับไปไหนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ผมไปไหนไม่ได้แล้วมีที่สองร้อยกว่าไร่
เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลใจเลยขนาดคนที่บ้านเขาอยู่เนี่ยเขายังกล้าที่จะแบกรับตรงนี้เลยว่าผมรับรองแน่นอนยังไงมันแพงแน่นอน
ใช่
ยังไงมันส่งออกได้แน่นอนแล้วส่งออกจริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านคิดถึงหงมู่นะครับคิดถึงเขาส่งเสริมปลูกเพื่อจะขายกล้าแล้วปิดบริษัทหนีคุณเลิกคิดนะครับคุณเลิกคิดเราไปไกลกว่านั้นเยอะ
ครับ
เราคุยคุยกับนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่ของจีนเลย เราถามผมถามนะครับว่า ถ้าคนไทยปลูกเนี่ยคุณจะซื้อไหมนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่แห่งเกาะไหหลำนะครับ ท่านก็บอกนะครับว่ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับถ้ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ซื้อพรุ่งนี้ แล้วเขาก็ถามกลับเราคืนว่า ตอนนี้ปลูกกันหรือยัง คนไทยปลูกหรือยัง
เจอคำนี้
จะมาถามขาย จะมาถามขายเนี่ยคุณมีของหรือยังอ่ะพูดง่ายๆ
อ่า อ่า
ไอ้เราก็เหวอเลยครับ
อ่าใช่
เหวอเลยนะเราอุตส่าห์บินข้ามไปถึงเกาะไหหลำไปถามว่าท่านจะซื้อไหม
คุณคิดแต่จะขาย อ่า
ท่านก็บอกว่าซื้อมีวันนี้ก็ซื้อวันนี้เอาลองดูดิ
อ่า อ่า
ถ้าคุณมีของวันนี้ผมจะบินกับคุณตามกลับไปประเทศไทยด้วยเลย
มามา มาซื้อเลย
มาพร้อมกันเลย เราก็บอกว่าเพิ่งจะปลูกครับ โอเคครับจากนี้ไปผมจะเร่งปลูกนะฮะเร่งปลูกเร่งส่งเสริมให้เกษตรกรไทยมีทางเลือกใหม่นะครับท่านใดที่ปลูกยางพาราอยู่แล้วทำยังมีรายได้จากยางพาราอยู่ท่านอาจจะแบ่งส่วนหนึ่งมาปลูกตัวนี้
ใช่ แล้วตอนนี้ปลูกไป
เพื่อให้มีรายได้ในรายได้ในอีกสิบปีเนี่ยอยู่ๆเงินก้อนใหญ่ปุ๊บมาเลยแต่ทุกวันนี้ท่านต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ท่านอาจจะต้องใช้รายได้จากยางพาราอยู่
ยางพารา
มันจะเป็นเงินน้อยนิดก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ยังได้ตลอดนะครับท่านใดที่ทำปาล์มน้ำมันอยู่ นะครับก็ขอให้แบ่งที่ส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะปาล์มน้ำมันก็อย่างว่าราคามันก็มีขึ้นมีลงแล้วก็อยู่แบบเนี้ยยี่สิบปีผ่านมามันก็อยู่แบบเนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันดีมันรวยไปตั้งนานแล้ว
ผมปลูกมาสามสิบห้าปีแล้ว
ครับรู้เลย
ถ้าดีจริงผมผมรวยไปก่อนเพื่อนแล้ว <laughs> นี่กำลังซื้อปาล์มปลูกฮวงหัวลี่
ครับ ทุกวันนี้ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ที่มีสวนมีที่รวยทุกวันนี้ไม่ได้รวยมาเพราะปาล์มนะครับรวยมาอย่างอื่นนะ
ใช่
ได้เงินมาจากอย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราคุยความจริงกันนะฮะว่าไอ้ตัวที่มันแพงเนี่ยมันอยู่ที่ตลาดสุดท้ายตายที่ตลาดคุณจะผลิตอะไรคนไทยเก่งมากผลิตได้ทุกอย่างที่เขาอยากจะได้ แต่คนไทยนี่ผลิตทุกอย่างเนี่ยผลิตได้หมดนะครับ แต่สุดท้ายค่อยมาหาตลาดทีหลังนั่นคือปัญหาที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปนะครับเราเริ่มจากตัวไหนที่มันแพงที่สุดในตลาดจีนเราก็ผลิตตามตัวนั้นไอ้ที่แพงที่สุดเอามาปลูกเมืองไทยเพื่อที่จะส่งกลับไปขายให้เขา อันนี้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแนวความคิดใหม่เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องใหม่นะครับฝากทุกคนด้วยให้กลับไปคิดอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะฟังวันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่พรุ่งนี้ปลูกเลย
ใช่
ไม่ฟังอะไรเลยไม่ได้นะครับคุณต้องกลับไปดูก่อนคุณไปค้นนะครับใน YouTube ใน อ่า Google ทุกที่นะครับคุณกลับไปดูว่ามันแพงจริงไหม most expensive wood in China ไม้อะไรที่มันแพงสุดในจีนคือ Google มันมันโกงไม่ได้มันโกหกไม่ได้นะครับ Google น่ะ มันจะบอกความจริงแน่นอนเว็บไซต์มีเป็นพันๆหมื่นๆล้านๆเว็บไซต์นะครับในจีนก็มีในเกาหลีในญี่ปุ่นในอะไรในแม้แต่ฝั่งตะวันตกเขาก็รู้ว่าไม้ที่แพงที่สุดในจีนคือไม้ฮวงหัวลี่ข้อมูลในนั้นมีหมดนะครับสิ่งที่เราอยู่เราอยู่กับความจริงเราพูดมาสามปีนะครับกับความจริงเนี่ยแล้วผมทดลองปลูกมาจนสำเร็จจนเข้าแก่นเรียบร้อยในเมืองไทยเป็นคนแรกนะครับในประเทศไทยที่ตัดให้ดูนะฮะเข้าแก่นจริงๆคนไทยเห็นกันทั่วประเทศในคลิป YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กราบขอบพระคุณพี่อีทมากที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลย
อยาก อยากจะให้คุณโต้งช่วยบอกว่าปัจจุบันบริษัทได้มีการขออนุญาตอะไร
อ๋ออันนี้นะครับ
สำคัญมากตัวนี้
อ่าอันนี้พี่อีทก็ยังไม่เคยเห็นอันนี้ของจริงนะครับก็คือใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับ ไม้ชนิดนี้ต้องอธิบายนิดนึงไม้ชนิดนี้มันติดบัญชีสอง นะครับบัญชีสองไซเตสไซเตสตัวนี้มันเป็นไซเตสก็คืออนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ระหว่างประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศต้องทำตามกฎของไซเตสเป็นแขนงหนึ่งขององค์การสหประชาชาติ เขาป้องกันไม่ให้ ทำลายป่าให้มันหมด
ครับ ใช่
ตัวนี้ก็เลยควบคุมไว้ตัวนี้นะครับเลขทะเบียน พี ที เอส ศูนย์ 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 สอง เก้า ศูนย์ ออกให้นายทูปนาคเกษมในนามบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ ทูปนาคเกษมคือผมครับแล้วบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยขึ้นทะเบียนนะครับประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรเพราะฉะนั้นไม้ชนิดนี้ขึ้นทะเบียนทุกต้นตั้งแต่แรก ส่งออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมรับประกันได้เลยว่าส่งออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ส่งออกไปแล้วนะครับเราทดสอบส่งออกต้นกล้านะฮะความสูงประมาณนี้ส่งออกไปยังพม่าส่งออกไปยังลาวประมาณหนึ่งล้านต้น
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายนะครับประทับตาจากด่านผ่านด่านกักโรคทุกอย่าง
มันมีใบส่งออกเรียบร้อย
มีใบส่งออกมีครับคืออย่างนี้ครับท่านสนใจเรื่องนี้ให้กลับไปดูนะครับมันมีคลิปก่อนหน้านี้ที่อธิบายไว้อย่างชัดเจนนะแต่ที่แน่ๆให้ท่านเข้าใจง่ายๆว่า มันเป็นไม้ที่ขึ้นทะเบียนทุกต้นส่งออกได้แน่นอนทุกต้นท่านไม่ต้องห่วงเรื่องกฎหมายท่านไม่ต้องห่วงเรื่องตลาด ถ้าเรากลัวว่าไม่มีตลาดเราไม่ส่งเสริมให้ปลูกหรอกครับเพราะว่าถ้าปลูกปุ๊บผมก็อยู่ไม่ได้ <laughs> ถ้าสมมติปลูกกันทั้งประเทศแล้วขายไม่ได้นี่ผมตายเลยนะ อันนี้คือพูดพูดตรงๆนะพูดตรงๆอ่าเราเราก็มีใจให้เกษตรกรนะครับส่งเสริมปลูกไปแล้วเราก็ตามไปดูแล้วคุณกลับไปดูนะครับว่าผมตามไปดูทุกจังหวัดจริงไหมกลับไปดูใน YouTube นะครับช่องคุณโต้งไผ่ยักษ์นะฮะติดตามติดตามได้นะครับ คุณโต้งไผ่ยักษ์นะฮะแล้วก็กลับไปดูว่ากดค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้กดคำว่าไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็ได้ท่านจะเห็นของจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อีทมากนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณคุณดุษฎีด้วยนะครับ
ยินดีครับ
ฝากดูแลเกษตรกรทางนี้นะครับ
ยินดีครับ
ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่อย่างน้อยๆเราฝากชื่อไว้
ครับผม
เราต้องทำให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้วันหนึ่งเขาจะไม่ลืมเรา
ชีวิตเราจะมีค่า
มีค่าครับ
ครับไม่สูญเปล่าแล้วชาตินี้ผมเกิดมาไม่สูญเปล่าแล้ว
เราต้องทำตัวเองให้มีค่าครับ ไม่สูญเปล่าครับอย่างน้อยๆถ้าสมมติคนคนสุราษฎร์นะคนทางภาคใต้เนี่ย
ครับ
คนนี้ก็ได้มา สองสาม ล้านบาท คนนี้ สี่ห้า ล้านบาทจากใครครับ จากคำแนะนำของเรา มันเป็นบุญเป็นทานที่แบบ
ที่สำคัญบ้านบ้านผมห่างจากนี้สองกิโลผมตั้งแต่เล็กๆเลยแล้วผมเรียนหนังสืออยู่ปากซอยตรงนี้ฮะ
ยิ่งใหญ่ อ๋อครับ ครับผม ครับ
เรียนหนังสือตั้งแต่เล็กๆปหนึ่งถึงปสี่
ถ้าเราพูดอะไรไม่จริงเนี่ยจบเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้
นะ ผมผมยืนอยู่ตรงนี้นี่บ้านผมห่างสองกิโลเอง
ครับ ครับผม ผมเช่นเดียวกันนะครับ ผมอยู่เมืองไทยตั้งแต่เล็กๆจนโตมา ผมอยู่เมืองไทยไม่ได้แล้วผมพูดแล้วทำอะไรแบบไปหลอกลวงชาวบ้านอะไรนะมันไม่ได้นะฮะ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่กรุณาติดตามรับชมมาจนถึงเดี๋ยวนี้ แล้วก็ คลิปนี้จะยาวหน่อยคลิปนี้จะยาวหน่อยไม่เป็นไร มันมีคลิปก่อนหน้านี้เยอะแยะและคลิป ถัดจากนี้ไปอีกเยอะแยะนะครับ เราจะสัญญานะครับว่าเราพาไปดูเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยทุกจังหวัดจริงๆนะครับ ทุกจังหวัดไม่ว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่ภูมิภาคไหนก็แล้วแต่กลับไปดูนะครับ ว่าจังหวัดของท่านมีคนปลูกหรือยัง มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนปลูกแล้ว และปลูกแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะมีเบอร์โทรให้โทรถามเขานะครับว่าวิธีการปลูกมีอะไรบ้างอะไรยังไง มีผลมีอะไรยังไง มีแนวความคิดยังไงถึงกล้าตัดสินใจมาปลูกนะครับ เรียบร้อยท่านค่อยปลูกนะถ้าท่านมั่นใจค่อยปลูกนะ ถ้าดูแล้วฟังเข้ามาปุ๊บปลูกเลยเนี่ยไม่ดีครับไม่ดี
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้มั่นใจก่อน
โอเคครับสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ